อาจารย์ดอกเตอร์ภัสยกร เลาสวัสดิกุล คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะครุศาสตร์ในครั้งที่ สาม ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคารคณะครุศาสตร์ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาผลการเรียนของนักศึกษา การพิจารณาการขอเปลี่ยนแปลงหัวข้อการค้นคว้าอิสระของนักศึกษา สาขาวิชาการบริหารการศึกษา การพิจารณาการขออนุมัติหัวข้อวิทยานิพนธ์ การค้นคว้าอิสระ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา การพิจารณาการกำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ของหลักสูตรตามเกณฑ์ เอ ยู เอ็น คิว เอ จำนวน หก หลักสูตร และการพิจารณาการรายงานข้อมูล ตามแบบติดตามผลการดำเนินงาน เอ ยู เอ็น คิว เอ รอบ หก เดือน